สวัสดีครับพบกับผม Magumaron นะครับกับเกม Panera Saga นะครับ วันนี้เราก็จะมาตีบอสตัวนี้กันนะครับบอสออสเวลนะครับหรือว่าเป็นบอสตัวมังกรนะครับ ว่าตัวเนี้ยเราควรจะเอาตัวอะไรตีดีนะครับจริงๆบอสพวกนี้เนี่ยทางเลือกเรามีไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ เขาเรียกอะไรเลเวลนะครับในการสู้กับมอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมทั่วไปของผมก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับตัว damage 2ตัว damage หลักนะครับ2ตัวนะครับ ตัวเจาะเกราะ2ตัวนะครับแล้วก็ตัว support 1ตัวนะครับในที่นี้เนี่ยผม เล่น โรแลนนะครับเป็นตำแหน่ง support นะครับเพราะว่าโรแลนจะเพิ่ม damage ให้โอลิเวอร์นะครับแล้วก็จะเพิ่มความถึกให้โอลิเวอร์ด้วยนะครับ หลักการเล่นบอสตรงนี้นะครับ เราจะพยายาม ใช้ artifact ดาบแดงนะครับถ้าทำได้นะครับเพราะว่า artifact ดาบแดงเนี่ยมันแรงที่สุดนะครับแต่เราลองเล่นดูก่อนนะครับว่า ถ้าใช้ artifact ดาบแดงแล้วทีมเรายืนไหวไหมนะครับถ้าทีมเรายืนไหวนะครับเราก็ใช้ artifact ดาบแดงไปเลยนะครับ ผมมีเมจินะครับเมจิเนี่ยจะมีความสามารถในการลดพลังโจมตีบอสนะครับแล้วผมก็มี โจรสลัดด้วยนะครับโจรสลัดก็สามารถสร้างโล่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมผมก็จะมีความถึกระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมว่าผมไม่สามารถใช้ดาบแดงได้นะครับเพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับตัวละครผมตายเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราใช้ดาบแดงไม่ได้แบบนี้นะครับ ทางแก้ของผมนะครับก็คือผมจะลองเอาอนาตาเซียออกนะครับแล้วผมจะใส่เป็นตัวดูดเลือดแทนนะครับ เช่นเนี่ยครับจะใส่เป็นดาเลียนะครับเพิ่มดูดเลือดแทนนะครับอันนี้จะเป็นท่าหนึ่งนะครับผมก็จะลองเล่นดูนะครับผมจะพยายามใช้ดาบไฟก่อนนะครับ เพราะว่าดาบไฟเนี่ยมันเป็น item ที่เพิ่ม damage ได้แรงมากๆนะครับ ผมก็จะลองใช้ดาบไฟนะครับตอนรอบนี้เนี่ยมีของดูดเลือดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมใส่ดาเลียนะครับที่มีดูดเลือดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวโอลิเวอร์ของเราครับก็น่าจะยืนได้จนจบ fight นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะยืนได้ไหมนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะยืนได้นะครับ ขอแค่ตัว damage หลักของเรานะครับยืนได้จนจบ fight ก็พอนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องให้ตัวละครทุกตัวของเรานะครับยืนจนจบนะครับ โอเคนะครับ ก็โอลิเวอร์ก็ยืนได้จนจบ fight นะครับ โอลิเวอร์ก็ยืนได้จนจบ fight นะครับ damage ผมก็ขาดอยู่นิดหน่อยนะครับ ขาดไหม ไม่ขาดนะครับ ผมก็ได้อุ้ยโอเคผมก็ได้ของเต็มเลเวล15ไปแบบชิวๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ ศาสตราที่ตีบอสดีที่สุดนะครับจะเป็นศาสตราไฟนะครับจะตีบอสแรงมากนะครับ ถ้าคุณไม่มีศาสตราไฟนะครับคุณอาจจะลองใส่โล่ได้นะครับแต่ถ้าคุณใส่โล่เนี่ยทีมของคุณควรจะเป็นตัว damage ล้วนนะครับประมาณนี้นะครับควรจะเป็นตัว damage ล้วน ตัวที่เป็นตัวยื้อนะครับที่แนะนำจะมีแค่โจรสลัดนะครับเพราะว่าโจรสลัดเนี่ยแจกโล่ได้แล้วก็สามารถลดเกราะบอสได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เมจินะครับเพราะว่าเมจิเนี่ยสามารถ ลดพลังโจมตีบอสได้นะครับหรืออีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้ก็คือหลิงหลานนะครับเพราะว่าหลิงหลานเนี่ยถ้าเวล161หลิงหลานจะลดพลังโจมตีบอสได้นะครับก็จะทำให้บอสเนี่ย มีความอ่อนแอลงนะครับ จริงๆตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง flex นะครับก็สามารถใช้หลิงหลานได้สามารถใช้คาตาลีน่าได้นะครับหรือคุณอาจจะใช้เป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้บิชอปนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้ตัว damage ของเรานะครับท่ามันก็จะประมาณนี้นะครับหรือคุณอาจจะใช้เป็น ผมนึกชื่อไม่ออกอีกละ เดี๋ยวนะครับอาจจะใช้เป็นน้องเห็ดก็ได้นะครับน้องเห็ดก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆในอันนี้นะครับเพราะว่าน้องเห็ดเนี่ย มีเพิ่ม def ให้ทีมเรานะครับ 30% นะครับแล้วก็สามารถทำให้เพื่อนเราไล่ ulti ได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ผมจะลองใช้น้องเห็ดดูนะครับ กับ Artifact โล่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไปได้ถึงสัก13นะครับอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าน้องเห็ดเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะครับ อุ้ยน้องเห็ดจะตายก่อนไหมเนี่ย ผมลืมไปนะครับว่าน้องเห็ดผมเนี่ย ไม่ได้ใส่อาวุธอะไรเลยนะครับแล้ว แต่น้องชนะธาตุบอสนะครับน้องอาจจะรอดก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ทีมของผมเนี่ยมีข้อดีของทีมผมก็คือผมมีโอลิเวอร์นะครับซึ่งโอลิเวอร์เนี่ย ผมอัพ P30 แล้วนะครับอ้าวไม่ไหวนะครับน้องเห็ดไม่ไหว ถ้าจะใช้น้องเห็ดเนี่ยน้องเห็ดต้องยืนจนจบ fight นะครับแบบนี้ก็คือไม่ไหวนะครับใช้น้องเห็ดไม่ได้นะครับ ก็น่าจะตัวที่ใช้ได้ก็น่าจะเป็นแค่คาตาลิน่าแหละนะครับ หรืออาจจะเป็นลิงหลานนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวที่แนะนำนะครับก็จะมี นี่นะครับ ต้องมีตัวเจาะเกราะนะครับซึ่งผมแนะนำจะเป็นคาตาลีน่านะครับกับมาจินะครับ หรือถ้าไม่มีคาตาลีน่านะครับจริงๆนะครับใช้เป็น ออโรราก็ได้นะครับ ออโรราก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เจาะเกราะได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสนะครับ ถ้าทีมของคุณยื้อไหวนะครับให้ใช้เป็น artifact ไฟนะครับแต่ถ้าคุณทีมของคุณยื้อไม่ไหวนะครับก็ให้ใช้เป็นโล่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้โล่สักรอบหนึ่งนะครับ ว่าถ้าใช้ออโรราเนี่ยมันน่าจะยืนไหวแล้วนะครับเพราะว่าออโรราก็มีแจกโล่ที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับน่าจะยืนได้จนจบ fight นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาจจะไม่จบนะครับ ผมนึกว่าออโรราจะหนากว่านี้นะครับ ผมคิดว่าออโรราจะหนากว่านี้นะครับ โอ้ แต่ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ตัว damage ผมเก่งอยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะได้สัก 13 ดาบอยู่ละมั้งครับ อาจจะถึง 14 เฮ้ย ไม่ได้อาจจะละถึงเลยนะครับ ถึง 15 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทำ damage ได้เยอะกว่าคราวที่แล้วอีกนะครับ เพราะว่าออโรราเนี่ยนอกจากจะ เพิ่มเกราะให้ทีมเราแล้วนะครับออโรรายังจะเด้ง mana ให้เพื่อนด้วยนะครับทำให้เพื่อนใช้ skill ได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าตีบอสก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะ easy นะครับ บอสไม่ได้ยากอะไรมากนะครับและ เราแค่ต้องมีตัวลดเกราะดีๆนะครับตัวดีๆก็จะมีคาตาลีน่ามี ออโรรานะครับ2ตัวนะครับ เดี๋ยวนะ faction มีคาตาลีน่ามีออโรรานะครับ2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือมาจินะครับ สองตัวนี้สำคัญมากนะครับในการตีบอสนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว damage คุณอาจจะใช้เป็นอนาตาเซียกับหมวกฟางก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณปั้นน้อง ดาเลียนะครับ เป็นตัว damage นะครับ คุณก็ใช้ตัวดาเลียเป็นตัว damage ได้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจนี้นะครับก็ ตีได้ชิวๆนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ